ทอร์นาโด ตัวเล็กๆนะฮะผมเป็นหนอนน้อยตัวเล็กๆฮะ ผมเป็นหนอนน้อยที่น่าสงสารตัวเล็กๆหากินผลหมอกผลไม้ นะฮะ เค้กฮะฮะ ผมกลัวพี่ใหญ่เหลือเกินฮะผมอยู่ที่ป่วยฮะ อันดับป่วยเป็นอันดับที่ผมคุ้นเคยมากเลยฮะ นี่ผมก็ลัดเลาะกินเค้กนะฮะเก็บบารมีก่อนฮะ โอ้โหได้เพิ่มร้อยสามสิบสามนะฮะ อ๋อเพิ่มหนึ่งร้อยห้าสิบแปดคะแนนนะฮะ จริงๆแล้วเกมนี้ไม่ยากเลยฮะก็แค่เลื่อนเมาส์ ตาม กินขนมเท่านั้นเองฮะไม่ได้ใช้อะไรมากมายเลย แต่เวลาที่จะเจอฮะก็ต้องหลบหลีกอย่างรวดเร็วด้วยนะฮะ โอ้โหบวกห้าคะแนนฮะ ผมก็หากินโอ้เช้านี้มีผลหมอกผลไม้เยอะมากนะฮะ โอ้โห คูณสองฮะคูณสองคะแนนนะผมก็ตัวเริ่มยาวขึ้นนะ แต่ก็กลัวนาคอนด้าเหลือเกินฮะ ผมก็กินไปฮะกินไปเรื่อยๆเช้านี้ เจอนาคอนด้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ฮะ ผมมีคะแนนอยู่ลำดับป่วยนะฮะ อ๋อ อ้าว แหมมันช่างน่ากินจังเลยฮะ โอ้ ผมเริ่มมีดูดของกินนะฮะ ดูดของกินได้ไกลฮะตัวก็เริ่มยาวขึ้นนะฮะ โอ้โหวันนี้ช่างทางโปร่งเหลือเกินฮะ ทางนี้ฮะทางนี้ฮะโอ้โหดูดมาให้หมดเลยฮะโอ้โห วันนี้ผมโอ้โหอร่อยมากแล้วโค้งหน่อยนิดนึงกลับมานะฮะคูณสองคะแนนฮะ วันนี้ช่างโชคดีเหลือเกินนะ โอ้โหดูดเข้ามาเนี่ยโอ้โห ไอติมฮะ หมีฮะกินหมีฮะโอ้ยบวกหกสิบ โอ้ยอร่อยจังเลยดูดลูกอมด้วยฮะ เด็ดที่สุดในย่าน นี้ฮะ อยู่อันดับป่วยฮะ สมศรีอันดับป่วยฮะ โอ้ ผมก็ไปดูคะแนนของเขาแล้วโอ้ ชนกันโอ้ยกินเขาอีกเพราะผมตัวยาวกว่าฮะโอ้โหดูได้ไปเลยครับโอ้โหคะแนนผมเพิ่มขึ้นมาฮะโอ้โหสุดยอดจริงๆนะฮะฝั่งนี้ฮะฝั่งนี้ฮะ มาเลยฮะดูเลยฮะโอ้โห เวลาที่เจออนาคอนด้าคะแนนมันจะเยอะขนาดนี้เองโอ้โห กวาดเลยฮะย่านนี้ผมกวาดฮะโอ้โหเจออนาคอนด้าเขาเหมือนกันฮะดูออกมาถอยออกมาก่อนฮะถอยก่อนเขาก่อนฮะเพราะเราไม่รู้ว่าเขาคะแนนมากน้อยแค่ไหนฮะ โอ้โหมีหนอนน้อยเนี่ยฮะโอ้ย เวลาเราเจอเขาเราก็เป็นหนอนน้อยอ้าวเจอครับเจอครับนี่ครับดูดไปเลยฮะตรงนี้ฮะ ดูนี่ฮะตรงนี้ฮะดูดเลยฮะโอ้โห หนอนน้อยฮะ <laughs> เอาพร้อมฮะคะแนนอยู่ที่สามหมื่นไปละโอ้โหไปตายเพราะหนอนน้อยชีวิตอ้าวเป็นหนอนน้อยอีกรอบหนึ่งนะฮะ ไม่เป็นไรฮะ นิดหน่อยฮะตัวนี้น้อยน่ารักดีฮะกระจิ๋วกระจิ๋ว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 เอาตัวรอดไปก่อนนะฮะโอ้โห ชีวิตผม โอ้ย ตอนนี้ผมก็เป็นหนอนน้อยอีกครั้งฮะกลับมาเกิดเป็นหนอนน้อยน่ารักสีฟ้าตัวนี้น้อยน่าสงสารตัวหนึ่งฮะ เดี๋ยวไปเจออนาคอนด้าเขาฮะตอนนี้ก็อยู่ที่ป่วยเหมือนเดิมฮะ เราไม่เคยทิ้งที่ป่วยเลยฮะ โอ้โห โอ้โห ผมเห็นเงาอนาคอนด้าใหญ่ฮะโอ้โหแบบเยอะมากเลยใหญ่มากเลย โอ้ โหผมไปกินเลยฮะโอ้โห ในที่สุดผมก็ได้กินอนาคอนด้าใหญ่แล้วฮะโอ้โหสุดยอดเลยฮะช่างเป็นอะไรที่ทำให้เราได้คะแนนขึ้นเร็วมากว้าวไม่นะมัน ตรงนี้อะ โค้งกลับมาฮะโค้งกลับมาฮะโอ้โห อ้าวโค้งถอยอนาคอนด้าใหญ่กันฮะ โอ้ย ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยโค้งกลับมาฮะโค้งกลับมาฮะ โค้งกลับมาฮะ ผมเจออนาคอนด้างู สีชมพูฮะ เป็นลายแตงโมมาเชียว ถอยมาฮะถอยมาฮะถอยมาฮะโอ้โหมีหลายตัวมามากบริเวณนี้ฮะ ผมโค้งกลับมากินลาลอกนี้กันฮะ เฮ้ยอย่าถอยออกไปทางนี้ทางนี้ฮะถอยมาทางนี้ฮะ โอ้โหผมรู้สึกว่า จะโดนลายล้อมอยู่บริเวณนี้ฮะ ทางนี้ฮะ อย่าออกไปไกลให้เขาไปก่อนฮะ เขายังไม่ไปนะเห็นหางอยู่ฮะ ฝั่งนี้ฮะ ฝั่งนี้ฮะฝั่งนี้ฮะฝั่งนี้ ฝั่งนี้ฮะผม โอ้ไปแล้วครับไปแล้วเลื้อยเลยฮะ มาตรงนี้ โอ้ยดูอาหารฮะ เวลาเจออนาคอนด้าใหญ่แล้วฮะ ต้องหลบก่อนฮะ เอาละ โอ้โห ในที่สุดเราก็เจอขุมทรัพย์ของอนาคอนด้าใหญ่ฮะ อ้าอย่าพึ่งนะฮะ ถอยออกมาฮะ ถอยมานี่ฝั่งนี้ฮะ ทางนี้ฮะ โอ้ โอ้โห มาฝั่งนี้ฮะ ฝั่งนี้ฮะ โอ้มันมาแล้ว มันมาแล้ว โอ้ย ทำไมไม่ทันมันนะเนี่ย เห็นไหม ไม่ทันคนอื่นเขาเลยฮะเนี่ย มาตรงนี้เลย มานี่อย่าไปชนเขานะ เดี๋ยวโดนเบียดฮะ ตรงนี้ฮะ มาทางนี้ฮะ อันนี้ฮะ โอ้โห แค่นี้ก็เอาฮะ กินปลายหางมานี่ฮะ ตรงนี้ฮะ เร็วฮะ นี่ทางนี้ฮะ โอ้โห มาเลยฮะ ไล่มาเลยฮะ โอ้โห เล็ดเลยท่าน ผมทางนี้ครับ ทางนี้ครับ นี่ฮะ นี่ฮะ ผมกินฝั่งนี้ฮะ ฝั่งนี้ฮะ ฝั่งนี้ฮะ อันนี้ อันนี้ มานี่ฮะ โอ้โห โอ้ ให้ท่านไปก่อนเลย ผมอยู่ที่สี่หมื่นก็พอฮะ อันดับที่ป่วยคืออันดับที่เราภูมิใจฮะ มาฝั่งนี้ฮะ อืม โอ้ผมก็เริ่มตัวยาวขึ้นมาแล้วฮะ ก็โดนคนอื่นเขาเบียดเหมือนกันฮะ โค้งอยู่ตรงนี้ฮะ โอ้ตัวเขาใหญ่มากนะอนาคอนด้าใหญ่เลยฮะ ออกมากันฮะ ตรงนี้ฮะ เดี๋ยวโดนนะ เดี๋ยวโดนนะ เดี๋ยวโดนเบียดนะฮะ ทางนี้ฮะ ทางนี้เข้ามาฮะ เข้ามากินข้างในก่อนฮะ เดี๋ยวให้พี่อนาคอนด้าใหญ่เขาออกไปก่อนนะฮะ เอ้ย เนี่ยหัวเข้ามา โอ้โห มีอนาคอนด้าอีกหลายตัวมากเลยฮะโซนนี้ โอ้ยอย่าไปเหยียดเขานะฮะ มาฝั่งนี้หลบมาก่อนฮะ โอ้โห มาฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ครับ กินขนมในฝั่งนี้ฮะ อย่าฮะ โอ้โห ของหน้าตา โอ้ยอย่า โอ้ยมาฝั่งนี้ฮะ มาฝั่งนี้ฮะท่าน โอ้โห อย่างนี้ฮะ เห็นไหมฮะ โอ้โห โค้งผมเอาไว้อะผมจะไปทางไหนอะ ท่านกะจะบีบผมเลยเหรอคะ โอ้โห เดี๋ยวผมจะรอท่านนะฮะ โอ้ท่านรอผมอย่างเดียวเลยฮะ โอ้โห ท่านม้วนผมไว้เลยฮะ แล้วท่านก็รัดผมเอาไว้ ผมไม่ออกนะ ผมไม่ออกออกมา มาฝั่งนี้ฮะ ผมก็จะขดเอาไว้ท่านรัดผมจนกว่าท่านจะอดทนออกไปได้ฮะ อย่าไปนะฮะ อย่าไปนะ มานั่งนี้ฮะ อยู่ตรงนี้นะฮะ ท่านขดเอาไว้ก็ช่างท่านนะฮะ ผมก็ขดเอาไว้เหมือนกัน ให้ท่านได้ ให้เขาไปก่อนฮะ ให้เขาไปก่อนฮะ โอ้ ผมโดนอนาคอนด้ารัดไปแล้วฮะ โอ้โห น่ากลัวมากเลย ผมก็อยู่ตรงนี้ก่อนนะฮะ ผมนิ่งอยู่ตรงนี้เลยฮะ โอ้โห เขารัดผมเอาไว้ฮะ อยู่ตรงนี้เลยฮะ โอ้โห เขาไม่ยอมออกไปไหนใครวะเนี่ย โอ้โห
เต็มเลย
เออ เขารัดเราเอาไว้เฮ้ย เฮ้ยเราอย่าไปไหนนะฮะอยู่ตรงนี้เลยนะฮะนิ่งเลยนิ่งเลยนิ่งเลย นิ่งเลยอย่าไปไหนฮะกดไว้ตรงนี้ม้วนอยู่อย่างนี้นะฮะ
มัน
โอ้โห
น่ะ
เขามัดผมเอาไว้ไม่ให้ผมไปไหนเลยเนี่ยเราทำอะไรเขาได้บ้างเนี่ย เราโค้งเขาก็ไม่ได้ชนเขาก็ไม่ได้เขากินเราโอ้โหผมเคยเจอเนี่ยงูใหญ่รัดผมเอาไว้ฮะผมช่วยด้วยฮะช่วยด้วยผมไม่รู้จะไปไหนโอ้โห ดูหน้าเขาสิฮะโอ้โห คิดได้เนาะอุ้ย เอาเอาเดี๋ยวเรารอสักนิดนึงเราอยู่ตรงนี้เลยนะคะบอกผมไม่ยอมตายนะคะผมไม่ยอมตายผมก็กินอยู่แถวนี้ฮะท่าน โห ท่านโอ้โหน่ากลัวมากเลยท่านไม่ไปไหนเลยท่านรัดจะกินผมอย่างเดียวเลยฮะ ท่านฮะไปทำมาหากินบ้างฮะ อย่ารัดคนน้อยฮะท่านท่านทำมาหากินนะท่านท่านจะมาคือเหมือบผมทำไมคะเนี่ย ท่านครับผมไม่อยากตายฮะท่านรัดผมทำไมฮะโอ้โหท่านไม่มีอะไรเลยนะฮะท่านทำมาหากินบ้างฮะ โอ้โห ช่วยด้วยฮะผมจะทำยังไงดีโอ้โหดูดูพี่คนนี้ฮะท่านเป็นอนาคอนดาท่านไม่ทำมาหากินเลยฮะท่านมารัดผมอย่างเดียวเลยฮะโอ้โหทำไมท่านทำอย่างนี้ ท่านครับไปไกลๆหน่อยครับของกินมีเยอะแยะครับท่านทำไมถึงอยากจะกินผมฮะออกไปไกลๆเลยฮะออกไปเลยฮะออกไปเลยฮะผมจะตายอยู่แล้วเนี่ยผมหายใจไม่ออกอยู่แล้วนั่นเนี่ย ท่านฮะออกไปเลยฮะออกไปเลยนะฮะโอ้โหท่านกัดจะมึกกระเมือบผมไม่ให้ผมหายใจเลยในที่สุดผมก็ตายแล้วทำไมนะทำไมท่านถึงใจร้ายแบบนี้ฮะ ทำไมฮะทำไม โอ้โหท่านแบบรัดผมอย่างเดียวเลยฮะโอ้โหชีวิตนี่แหละนะงูใหญ่กินงูเล็กนะฮะเดี๋ยวผมตัวโตแล้วผมเอาคืนเลยนะฮะเนี่ย เอาไปต่อกันเลยฮะ
โอ้ หนอนน้อยสมศรีตายอนาถไปแล้วค่ะพ่องูใหญ่ฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะคะเดี๋ยวผมโตขึ้นผม
เปลี่ยนสีนิดนึงฮะ เดี๋ยวคนจำได้ว่าอุ้ยอันเนี้ยวัว
มาสู้ใหม่นะคะวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อีหนอนสมศรีฮะ <laughs> ไปเลยฮะ